อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนฮัจญีฟาวซีโต๊ะเถื่อนที่เคารพ กับผมนายปรีชา เจ๊ะเลาะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองประธานจัดงาน รวมน้ำใจสู่ยามาลุดดีนและ สับบุรุษ ประจำมัสยิด ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้ความกรุณา ตอบรับคำเชิญมาเป็นประธานภาคพิธี การในวันนี้ การจัดงานรวมน้ำใจสู่ยามาลุดดีนมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ เพื่อหารายได้ จัดงานงบประมาณในการบริหารกิจการมัสยิด เพื่อบำรุงการศึกษาด้านศาสนา เยาวชนในเขตปกครอง เพื่อระดมทุนสร้างอาคารอเนกประสงค์สำหรับการเก็บรักษาอุปกรณ์พัสดุภัณฑ์และเป็นที่จัดการศึกษา อบรมสำหรับผู้ใหญ่ในชุมชน เพื่อสร้างสัมพันธ์ไมตรีระหว่างองค์กรสถาบันการศึกษาและมัสยิดที่ให้ ความอนุเคราะห์สนับสนุนการจัดงานด้วยดีเสมอมา เพื่อแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมของ ชาวชุมชนยามาลุดดีน มีจิตสำนึกในงานสาธารณกุศลโดยไม่หวังผลตอบแทน คณะกรรมการจัดงานกำหนดการจัดงาน2 วัน ทั้งภาคเย็นและภาคกลางคืนมีการทดสอบทักษะของเยาวชนกิจกรรมของนักเรียนภาคศาสนาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การดื่มน้ำชาการกุศลการออกร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม โดย มอบทุนทั้งกำไรให้กับมัสยิด ตลอดจนร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ อันหลากหลาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมใคร่ขอ คารวะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทและเปิดงาน รวมน้ำใจสู่ยามาลุดดีนในภาคค่ำคืนนี้ตามดุลพินิจที่ท่านเห็นควร ขอเรียนเชิญครับ